เชิญค่ะ
ครับผม แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับผมชื่อเบญจรงค์ครับ อยู่มหาสารคามครับผม พอดีเพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจบรรทุนายนี่ได้ไม่ถึงเดือนนะครับยังใหม่อยู่ครับผม แต่ขอแชร์ความประทับใจนิดนึงกับตัวเองนี่แหละนะครับเผื่อมี อะไรไป มีประโยชน์กับ พวกเราด้วยนะครับ คือผมเนี่ยนะครับปกติก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงนะครับแต่ว่า ในช่วงเช้าๆนะครับชอบเป็น หวัดคัดจมูกครับ คือชอบคัดจมูกประจำในช่วงเช้าๆนะครับเวลาพูดโทรศัพท์กับใครเนี่ยเขาจะถามประจำเลยว่า เป็นหวัดหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยครับ แต่ว่าหลังจากที่ ผมได้ทาน อินคาออยล์นะครับผมทานชนิดหยดนะครับ ผมทานวันแรกนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาอาการที่เป็นเนี่ยนะครับที่เป็นทุกวันทุกวันเนี่ยเกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับ วันรุ่งขึ้นมาวันถัดมาผมก็ มันก็หายไปนะครับอาการเนี้ย ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า หลังจากนั้นมาผมก็ ทานทุกวันนะครับตอนเย็นนะครับ อาการที่เคยเป็นเนี่ยคัดจมูกเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็คือ ถูกพัดลมไม่ได้ผมไม่ชอบกับพัดลมเท่าไหร่นะครับโดนพัดลมทีไรก็เป็นหวัดคัดจมูกขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ตอนนี้อาการนั้นก็หายไปเลยครับได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นผลจากการที่ ผมได้ทานตัวนี้นะครับ คิดว่าน่า จะดีนะครับสำหรับคนที่เป็นลักษณะอาการแบบผมเนี่ยนะครับขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ครับ